แอดเทวดานะครับบนฐานนะครับกำลังทยอยออกพี่เลี้ยงคนสุดท้ายกำลังลงจากฐาน นาทีระทึกใจจะเกิดขึ้นแล้วนะครับมารอลุ้นกันนะครับผม มาเชียร์แอดเทวดาร่วมกับลุงหลอดครับผม
เรียบร้อยนะครับ
FC ชัยยานะครับลุงหลอดมาถ่ายแอดเทวดาให้เต็มๆเลยนะครับ
แอดเทวดาประธาน
แอดเทวดา
ระบบการตกแต่งเรียบร้อยแล้ว100%ขอบคุณ น้องโบนัสส่งเข้าประกวด ต้องไปพร้อมคนพร้อม ผลงาน แอดเทวดาน้องโบนัสจงโชคดีจงโชคหมาน3 2 1ไป เบาลูกเบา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  ไปได้เฉย นุ่มนิ่มนุ่มนิ่ม เอา ไหล อะไรเอาเบา เดินแม่เบา เดินแม่เบา ยืนแล้วโยกติด
โยกเอส
เรียบร้อย
องศาเขาแล้วครับแอดเทวดา
คำเป่ามังองศานี่ละ
รอลุ้นกันครับผม
46 วิ
องศานะครับ องศานี้แล้วนะครับลุ้นกันต่อไป
ทางว่างนะครับรอระบบเขาสำหรับงานแอดเทวดา
แอดเทวดาครับ
เจ้าของฉายาหัวข้อลอยลีปีศาจหางจากบ้านหัวเมือง
ต้นเต้นขึ้นไปนะครับแต่ว่าก็
ผลงาน ที่เป็นจังไดอดใจรอ
น่าจะเบาได้นะครับ
หัวไฟเรียมเปิด หัวไฟเรียมเปิดแล้วนะครับ รอระบบเผา
รอลุ้นกันต่อไปครับ
มันยังไม่ได้ดับนะครับ ตอนนี้100 วิพอดีพอท่านได้ดับ ล้างไปล้างไปลูกล้างให้สะอาด ที่พ่อแม่เลย
รอลุ้นกันนะครับท้องฟ้าสวยงามนะครับ
องศาที่บ่ต่ำนะพี่น้องเด้อ องศาที่หำเบามากเลยละ
ครับมาดูช่าง
จะสดใสซาบซ่ามากเลยสำเร็จต้องติดตาม
ก็ลุ้นครับปรบมือกันอยู่นะครับเราก็เชียร์ช่วยช่างนะครับเราก็เชียร์ครับวันนี้ครับแอดเทวดา
ยังคงเผา โปรยปลาย
ฟังบรรยายไปนะครับ
ตาขาวๆล่างๆแจ้งๆนะครับปากขาวๆล่างๆควันติดมาอีกตอนนี้ตอนนี้นะครับ เหลื่อมภาพครับ องศาและราคาเป็นตัวแปรสำหรับทีมงาน แอดเทวดา
รอลุ้นกันไปนะครับ องศานี้แหละนะครับที่
ควันติดมาอีกแล้วครับเต่าเอ้ย ดับมาเป็นยักษ์เสือนะครับอีกหนึ่งว่าจะฝังเข่าป่าขาวนะครับ
รอลุ้นกันไปครับ
ป่าขาวเป็นช่อง มากับเวลาในตอนนี้ควันยังไม่ได้ดับนะครับ180ผ่านไป
180ผ่านไปแล้วนะครับ
ป่าขาวแจ้งหางดี
หางดีนะครับ
เบิงนะครับเบิงอาชีวะบ่เบิง
กองเชียร์เฮลั่นนะครับ
ป่าขาวผลเข้านะครับ
หาง
ชัดเจนตลอดทางดับเข้าสู่เวลาที่ชัดเจนแล้วสบายใจได้นะครับ
ดีก็ รอลุ้นกันครับ
ลุ้นกันที่ความเบา
รอลุ้นเบา ลุ้นกันที่เบานะ
ชัดเจน
ชัดเจนนะครับ แต่ว่ามันไกลครับ
ฟังเสียงน้องไซลา หน้าเท่าๆสักคนดำๆพี่น้อง ชัดเจนตลอดทางเรื่องมากในตั้งแต่ต้องติดตาม ตาเท่าๆสลับขาวสลับสีดำนะครับเป็นช่องแกง เบียดด้านซ้ายของช่องแกงพี่น้อง หัวนี่โยกวนอยู่ตลอด พี่น้องของก่อนเขาขาวตะป้อนนะพี่น้องก่อนเขาขาวตะป้อนนะจะเบียดตะเข็บด้านขวามือนะครับขาขวามือของท่านเด้อหันจากฐานนะครับ เอาลุงเนี่ยไปน้ำเบิ้งกันไปน้ำอาหารแล้ววันนี้ขออีกร้อยหนึ่งกระเจ้าแล้วนะครับ เอาลุงกันไป เบิ้งกันไปน้ำตามตาขาวปัดแจ้งนะ ตาขาวขาวแจ้งเลยนะครับหันหัว งำแงบงำแงบมาทาง ตำแหน่งหน้าฐานนะครับ ตาสีดำ
เขาชี้ครับดูเขาชี้
280ผ่านไป
280
เบิ่งนะครับเบิ่งฟังนักกีฬาฟัง
ลุ้นเกิบลุ้นเกิบ
ตาดำ ปากขาวแจ้งนะครับช่องแจ้งนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ้งนะครับช่องแจ้งเลยอยู่กลางช่องเลยนะครับ บอกพี่บอกบ้างว่าเลข50นี่หมายมากนะครับ หมายมากเรือ50นี่หมายมาก โอ้ ยังเอาเสือไปของเลยครับเราเอ้ย
สุดยอดนะ320ผ่านไปครับผม
สูงยังคือสูงพี่น้อง รูปลักษณ์แบบนี้ ตามลงมา โอ้ยพันหลานะครับ เวลา 355มันได้ซ้ำนั่นนะครับ
แอ็ดเทวดา355นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ